สินเชื่อในวันนี้นะครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันผ่านตากันบ้างแล้วครับผม ยิ่งใครก็ตามนะครับที่ชอบกดคำค้นหาว่าสินเชื่ออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็วันใดวันหนึ่งเล่น Facebook นะครับ จะต้องเตะตาโฆษณาตัวนี้ครับที่มันจะแทรกโฆษณามานะครับ แล้วโฆษณาเขาก็เตะตาด้วยครับ เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นยืมเงินด่วนทันใจสูงสุด ห้า เท่าของรายได้ครับ แล้วก็ไม่มีสลิปเงินเดือนก็กู้ได้ เลือกผ่อนได้นานสูงสุด สี่สิบแปด เดือนครับ พอพูดมาเท่านี้นะครับ ผมเชื่อว่าจุดเด่นเมื่อกี้หลายคนก็สนใจแล้วครับ แต่อย่าพึ่งนะครับ ลองมาฟังข้อเท็จจริงรายละเอียดในวันนี้กันครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับ ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระสินเชื่อต่างๆในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้นะฮะสินเชื่อที่ไปเจอมานะครับ แล้วมันน่าสนใจแล้วน่าสนใจยังไงนะครับ ก็คือสินเชื่อออนไลน์ Rabbit Line Pay ครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ ใครที่กดคำค้นหาหรือหาเรื่องของสินเชื่อต่างๆนะครับ search บ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะ search ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ แล้วเผอิญวันใดวันหนึ่งเรามาเล่น Facebook ใช่ไหมครับผม Facebook เนี่ยพอเจ้าตัวนี้มันซื้อโฆษณาไว้เนี่ยมันจะชอบแทรกผ่านตาเราครับ แล้วมันก็แทรกผ่านตาผมเช่นกันครับ สะดุดตาแวบแรกเลยครับ ผมเห็นโฆษณาของสินเชื่อตัวนี้ปั๊บทั้งรูปแล้วก็ทั้งข้อความโฆษณาเขาน่าสนใจครับ ผมก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะขึ้นมาที่หน้านี้ครับ เขาชื่อว่าสินเชื่อ Rabbit Line Pay นะครับ จะคนละตัวกับเอ่อ Line BK นะ Line BK อันนั้นถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แต่คนละตัวกับตัวนี้นะฮะที่จะพูดถึงวันนี้ พอเห็นตัวนี้เราก็เอ๊ะ สินเชื่อ Rabbit Line Pay มีด้วยเหรอพอคลิกเข้าไปที่หน้าแรกหน้านี้ โฆษณาโดดเด่นไว้เลยครับว่าไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนก็กู้ได้ วงเงินสูงสุด ห้า เท่านะครับ แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุด สี่สิบแปด เดือนครับ พอเลื่อนลงมานิดนึงผมก็ไปดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเขาหน่อยที่เขาว่าไว้นะครับ เขาบอกว่าของเขาวงเงินสูงสุด ห้า เท่าของรายได้แต่ไม่เกิน สาม ล้านบาท โอ้โหให้เยอะมากเลยนะครับ แล้วถัดมานะฮะดอกเบี้ยของเขาเขาบอกว่าอยู่ที่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือคนค้ำประกันนะครับ ข้อสามถัดมานะครับเป็นข้อที่น่าจะถูกใจใครหลายๆคนมันดึงดูดใจใครหลายๆคนนะครับ เขาบอกว่าไม่เช็คเครดิตบูโรกู้เงินได้ง่ายๆ ทั้งพนักงานประจำและผู้ประกอบการรายย่อย ข้อสี่นะครับเขาบอกว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการ เรื่องกู้เงินแล้วก็อิสระทุกการใช้จ่ายครับ ข้อห้าครับเขาบอกว่าฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าธรรมเนียมรายปีครับ ฮะ มันต้องมีค่าธรรมเนียมด้วยเหรอ ข้อหกนะครับเขาบอกว่าเขาประกอบธุรกิจเนี้ยภายใต้การกำกับของ อี ที ดี เอ นะครับ และพอสินเชื่อตัวนี้เขาอ้างอิงถึง อี ที ดี เอ นะครับ เรามาหาความรู้กันครับว่า อี ที ดี เอ เขาคือใครนะครับ เราจะได้ไม่โดนหลอกครับ เผื่อใครเขาพูดถึง อี ที ดี เอ นะครับ อี ที ดี เอ เขาคือองค์กรนะครับที่ตั้งขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์กับโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนไป จากสังคมเดิมคือสังคมแบบอนาล็อกนะครับ มาสู่สังคมแบบดิจิตอลที่ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสครับผม ซึ่งสรุปแล้วตัวนี้นะครับ อี ที ดี เอ นะฮะไม่น่าจะเกี่ยวกับสินเชื่อนะครับผม ฉะนั้นตัวนี้ที่เขาอ้างอิงไว้ว่า อี ที ดี เอ เนี่ยเราก็ไม่สามารถเชื่อถือเขาได้นะครับ แต่นี่ก็ไม่ได้เป็นการการันตีนะครับว่าสินเชื่อตัวนี้ยี่ห้อนี้เขาถูกรับรองโดยกระทรวงการคลังหรือธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วเลื่อนลงมานิดนึงนะครับเขาบอกของเขามันออนไลน์นะฮะสมัครผ่านไลน์นะครับแล้วเลื่อนลงมานิดนึงเขาก็โฆษณาไว้ว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีถึง หกสิบ ปี สัญชาติไทยนะครับแล้วก็รายได้ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน เขาจะให้คุณผ่อนชำระได้ หก เดือนถึง สี่สิบแปด เดือนครับมีใบจดทะเบียนการค้า มีหนังสือรับรองบริษัทหรืออื่นๆอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ มีที่ตั้งบริษัทที่ชัดเจน แต่เหล่านี้นะครับที่เขาว่ามาเนี่ยเพื่อดึงดูดนะครับให้เรากดเข้าไปสมัครครับผม เมื่อได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ ผมก็ไปรีเช็คแล้วนะครับ สรุปอย่างนี้นะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เมื่อกี้ว่าไปทั้งหมดเลยนะครับ สินเชื่อ Rabbit Line Pay ครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินเชื่อนอกระบบนะครับ ไม่ได้อยู่ในระบบนะครับผม ฉะนั้นจะบอกผู้ชมไว้เลยนะครับ ว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อการถูกหลอกลวงมากเลยครับ อยากให้ผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจนะครับอย่าไปโดนหลอกแบบดอกเบี้ยนอกระบบแพงๆ หรืออย่าไปโดนหลอกมิจฉาชีพให้โอนเงินนะครับ พูดคุยทักทายสอบถามเรื่องสินเชื่อจริงปลอมนะฮะ สามารถทักทายมาที่ inbox ที่ Pepper ทิ้งไว้ในช่องคำบรรยายใต้คลิปได้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ได้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับสาระสินเชื่อและการเงินต่างๆ ในครั้งต่อไปครับ พบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสและวันเสาร์นะครับ สำหรับวันนี้ Pepper ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ